สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคมนะ 2564 เรียกว่า เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะ ผมเชื่อว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าลงมาแตะนะฮะเรียกว่าแนวรับแล้วก็หลุดแนวรับที่สำคัญด้วยนะ 1,520 จุดนะเรียกว่าแต่ก็สามารถ ดีดเด้งนะเรียกว่ากระเตื้องขึ้นมาได้นะว่าปิดตรง 1,521 จุดตรงจุดนี้ต้องมาดูที่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นสัญญาณการ rebound หรือไม่ก็ต้องมานั่ง ลุ้นกันนะถามว่าวันนี้ทำไมตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าปรับตัว ลดลงนะผมเชื่อว่าเรื่องจากตัวเรื่องของตัวแปรต้องดูที่ว่ามาตรการเรื่องของ การขยายล็อกดาวน์หรือจะมีมาตรการในที่ออกมาเข้มข้นมากกว่า นี้หรือไม่นะผมเชื่อว่านักลงทุนในต่างให้ความสนใจแล้วก็ จับตามองในขณะเดียวกันก็พร้อมมีการขายหุ้นแล้วก็ขอถือเงินสดเพื่อที่จะ รอดูสถานการณ์นะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ต้องบอกว่าในประเทศถือว่า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถือว่าวันนี้เองตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับต้องบอกเลยว่ารายใหม่จำนวนก็มีจำนวน 17,345 รายนะเสียชีวิตเพิ่ม 117 รายนะซึ่งทางด้านของสบคหรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ก็จะมีการปรับให้มีการแถลงข่าวด้วยว่า 2 วันโดยจะแถลงเฉพาะวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขจะมีการแถลงข่าวข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์นะเป็นประจำในช่วงบ่ายของทุกวันนะต้องบอกเลยว่านี่คือการต้องบอกว่าเป็นการปรับยุทธศาสตร์ในการแถลงข่าวหรือว่ามีการ แจ้งความคืบหน้าต้องบอกเลยว่าเป็นวันเป็นวันวันต่อวันกันเลยทีเดียวถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันดูแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าข่าวสารตรงนี้เรียกว่าทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเรื่องของ จำนวนผู้ติดเชื้อรวมถึงคนที่รักษาหายรวมถึงจำนวนผู้เสียชีวิตและที่สำคัญนั่นคือเรื่องราวของวัคซีนนะครับเรียกว่าจะมา เมื่อไหร่ครับผมอยู่นี้เรียกว่าต้องดูด้วยว่าเรื่องราวของวัคซีนก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันดูที่ว่าจะมีการบริจาคจากประเทศอื่นๆหรือไม่นะผมเชื่อว่าเรื่องราวสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่รอคอยนะครับเรียกว่าตัวเลขจะ ลดลงหรือจะคุมได้อยู่หรือไม่ผมเชื่อว่าตัวแปรที่สำคัญนั่นคือตัวของวัคซีนนะเรียกว่า นั่นคือเป็นอะไรที่ติดตามนะในขณะที่ว่าในต่างประเทศเองก็เริ่มมีการเรียกว่า จะมีเข็ม3นะตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข็ม1เข็ม2ผ่านไปแล้วครั้งนี้ก็ต้องมาเข็ม3ก็ต้องมานั่งดูกันด้วยว่า เข็ม 3 แล้วนี่จะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับในส่วนของ นั่นคือเรื่องราวนะเรียกว่าของโควิด -19 ในส่วนของต่างประเทศมันมี วันนี้ทางด้านของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์มีการอนุมัตินะครับมาตรการการล็อกดาวน์ในเขต เมโทรมะนิลานะครับเรียกว่าเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้านะเรียกว่าและเพื่อป้องกันระบบสาธารณสุขของฟิลิปปินส์นะครับและฟิลิปปินส์ก็มีการขยายคำสั่งห้ามนักเดินทางนะครับจาก 10 ประเทศเดินทางเข้ามายังฟิลิปปินส์นะไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมนี้นะซึ่งรวมถึงอินเดีย อินโดนีเซีย ไทย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะ สำหรับมาตรการการล็อกดาวน์นี้จะทำให้ประชาชนไม่สามารถออกจากบ้านได้ยกเว้นการซื้อของสิ่งที่ จำเป็นนะครับรวมถึงการสั่งห้ามทานอาหารที่ร้านทั้ง ด้านในร้านและบริเวณนอกตัวร้านค้าตรงจุดนี้เรียกว่านี่คือเรื่องราวของฟิลิปปินส์เองนะซึ่งทางด้านของตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะถือว่าดัชนีวันนี้อยู่ปิดที่ 1,521.92 จุดลดลง 15.86 จุดคิดเป็น 1.03% มูลค่าการซื้อขาย 87,717.66 ล้านบาทนะครับสำหรับ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดปัจจุบันนี้นั่นคือตัวของ DTAC นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 37 บาท 75 สตางค์นะเพิ่มขึ้น 2 บาทคิดเป็น 5.59% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 4,192.64 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่ 2 นะครับตัวท็อปหรือไทยออยล์วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 44 บาทลดลง 3 บาทคิดเป็น 6.38% มูลค่าการซื้อขาย 3,643.15 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่ 3 นะครับปตท.หรือ PTT ราคาหุ้นปิดที่ 34 บาท 75 สตางค์ลดลง 75 สตางค์คิดเป็น 2.11% มูลค่าการซื้อขาย 2,795.32 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ 4 นะครับ KBank นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 103 บาทลดลง 50 สตางค์คิดเป็น 0.48% มูลค่าการซื้อขาย 2,604.46 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่ 5 นะครับปูนใหญ่หรือว่า SCC วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 414 บาทนะครับเพิ่มขึ้น 4 บาทคิดเป็น 0.98% มูลค่าการซื้อขาย วันนี้ 2,233.52 ล้านบาทนะครับนี่คือ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะครับดูว่าทิศทางแนวโน้มสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึง อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการจะมาให้ ทัศนะมุมมองจะมาสรุปภาพรวมของตลาดหุ้นรวมถึงมุมมองสัปดาห์หน้าจะมีโอกาส rebound หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการสักครู่ครับ ครับผมอาจารย์น่าจะติดสายลูกค้าอยู่นะครับเรียกว่าวันนี้ตลาดหุ้นถือว่าปรับตัวลดลงนะถามผมเชื่อว่า ทางด้านของแฟนคลับของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการเนี่ยคงจะ สอบถามกันแบบว่าหนึ่งแน่นนะครับไม่เป็นไรครับผมเรามาสู่มุมมองของกูรูท่านที่2คุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุน กลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะครับเรียกว่าทางด้านของคุณกรภัทรเองมองทิศทางตลาดหุ้นสัปดาห์หน้านะครับเรียกว่าเข้าเกณฑ์จุด rebound นะครับแม้ว่าจะมีความเสี่ยงจากตัวเลขที่พุ่งขึ้นนะครับจากการรวมและปิดเทสหรือการเรียกว่าการตรวจ โควิด -19 แบบเร่งด่วนนะครับเรียกว่าเข้ามาแต่จะช่วยทำให้ภาพนี้จะเรียกว่ากระชับวงนี้มากขึ้นในว่าการติดเชื้อนี้ เรียกว่าดูการติดเชื้อนี้ได้ไวขึ้นจุดนี้ทำให้เซ็ตเนี่ยเรียกว่าลุ้นการ ฟื้นตัวนะครับในกรอบตรงจุดนี้เรียกว่าให้แนวต้านตรง 1,550 จุดส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,520 จุดถึง 1,500 จุดครับผมจุดนี้นั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรกระบี่มือหนึ่งของโนมูระพัฒนสินนะครับเรียกว่า มองกันแบบว่ากว้างๆตรงจุดนี้สำหรับทางด้านของภาพรวมตลาดหุ้นในส่วนของสัปดาห์หน้ามาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงนะครับถือว่าเป็นหุ้นต้องบอกเลยว่าแม้สภาพตลาดจะดูย่ำแย่นะแต่ก็มีหุ้นสุดสวิงได้หลายตัวต้องบอกว่ามีการซื้อขายมีการเทรดที่น่าสนใจนะถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามแล้วก็น่าจับตามองนะครับนั่นคือตัวแรกนั่นคือตัวของ PK นะครับหรือว่าพัดกลวันนี้ราคาหุ้นปิดที่2บาท66สตางค์เพิ่มขึ้น4สตางค์คิดเป็น 1.53% นะครับส่วน สุดสวิงตัวที่2นะครับถือว่าวันนี้เล่นได้ค่อนข้าง ดูเดือดเหมือนกันนะคือตัวของ NCL นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่3บาท88ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น14สตางค์คิดเป็น 3.74% นะครับส่วน สุดสวิงตัวที่3นะถือว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่าถือว่าอยู่ในกระแสของโลก IT นะเรียกว่าวันนี้ตัวของ iTel ถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งที่ซื้อขายกันสูงที่สุดบนกระดาน MAI วันนี้ราคาหุ้น iTel ปิดที่4บาท34สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น14สตางค์คิดเป็น 3.33% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่4นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้แบบว่าแหมลงหนักๆมา แบบว่าโหดๆนะเดี๋ยวมาวันนี้เป็นการตีลังกาเรื่องแบบว่าโอ้โห กลับมาบวกได้แรงเหมือนกันนะคือตัวของ M Vision นะครับหรือว่า MVP นะครับด้วยวันนี้ราคาหุ้น MVP ปิดที่4บาท26 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น58 สตางค์คิดเป็น 15.76% นะครับนี่คือช่วงของ4หุ้นสุดสวิงผมเชื่อว่านักลงทุนคงใช้ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะสุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยทำการบ้านนะครับโดยดูเส้นทางดูกราฟดูอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะเรียกว่าทั้ง4หุ้นสุดสวิงนี่มีอะไรที่แบบว่า จะทำให้ มีอะไรที่แบบเป็นผลบวกต่อหุ้น4หุ้นสุดสวิงดูแล้วก็ดูเรื่องของกราฟเองนี่เพื่อจะนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจในการเทรดหุ้นนะ4หุ้นสุดสวิงนะครับผมนี่คือ ช่วงกล้วย